พรรคก้าวไกลตัวคุณพิธาเนี่ยมองเห็นว่าพรรคก้าวไกลไม่สมควรที่จะโดนยุบพรรคสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับล้วงลึกการเมืองคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลใช้วันที่เก้ามิถุนายนออกมาแถลงเก้าข้อท่านผู้ชมเป็นเก้าข้อที่เรียกว่าโต้แย้งเรื่องของคดียุบพรรคเกี่ยวข้องกับศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็กกตหลักใหญ่ใจความเก้าข้อเนี่ยท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องที่ตัวพรรคก้าวไกลตัวคุณพิธาเนี่ยมองเห็นว่าพรรคก้าวไกลไม่สมควรที่จะโดนยุบพรรคหนึ่งก็คือมองว่าตัวศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีอำนาจในการวินิจฉัยคดีนี้สองก็คือมองว่าตัวกกตเนี่ยเรื่องของการสอบสวนคดีดังกล่าวเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายสามเนี่ยคุณพิธาก็มองว่าเรื่องของคำวินิจฉัยที่ออกมาเมื่อสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคำวินิจฉัยของคดีนี้สี่เนี่ยคุณพิธามองว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เป็นการเรื่องของการเสนอแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขประเด็นต่อมาก็คือว่าคุณพิธามองว่าตัวศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีอำนาจในกรณีที่ตัดสิทธิทางการเมืองของกรรมการบริหารแล้วก็เรื่องต่อมาเนี่ยตัวคุณพิธาก็มองว่าเรื่องของคำสั่งในเรื่องของการยุบพรรคเนี่ยจะต้องเป็นกรณีสุดท้ายที่นำมาใช้ในการตัดสินคดีนี้เท่านั้นแล้วก็เรื่องต่อมาคุณพิธาก็มองว่าการตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคเนี่ยต้องสอดคล้องกับความผิดที่จะเกิดขึ้นแล้วก็รวมถึงเรื่องของกรณีกรรมการบริหารพรรคนี่ก็ต้องไปดูความผิดในช่วงนั้นๆว่ามีกรรมการบริหารพรรคกี่คนกี่ท่านที่เกี่ยวข้อง ก็เรียกว่าเป็นหลักใหญ่ใจความประมาณเก้าข้อท่านผู้ชมที่ตัวคุณพิธาเนี่ยออกมาเรียกว่าแถลงนะแล้วก็โต้แย้งตัวศาลรัฐธรรมนูญคดีนี้ท่านผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยตัวพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ยื่นคำร้องชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการเรียกว่าโต้แย้งมาขอเลื่อนระยะเวลาในการส่งคำชี้แจงเนี่ยมาสามครั้งแต่ล่าสุดก็ได้ส่งไปแล้วแล้วก็ที่เป็นประเด็นก่อนหน้านี้ก็คือว่าตัวศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยเขาบอกนะท่านผู้ชมว่าไม่ให้พรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์หรือชี้แจงใดๆที่จะเป็นการชี้นำสังคมเพราะว่ามันอาจไปกระทบกับกระบวนการยุติธรรมไปกระทบกับกระบวนวิธีพิจารณาได้แต่ว่าล่าสุดคุณพิธาก็ออกมาแล้วก็แถลงเก้าข้อดังกล่าวเนี่ยแล้วก็ยืนยันเลยว่า ตัว ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีอำนาจในการที่จะมายุบพรรคก้าวไกลได้แล้วก็ซัดไปเลยว่ากกตเนี่ยการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยก็เรียกว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ไล่เลียงอย่างที่ผมบอกไป เก้าข้อท่านผู้ชมก็ต้องดูท่านผู้ชมว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเมื่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับคำชี้แจงของตัวก้าวไกลไปแล้วเขาจะมีนัดหมายนะในการ ประชุมเรื่องคดีนี้ นัดต่อไปก็คือวันที่สิบสองมิถุนายนแล้วก็ต้องไปดูว่าไอ้เก้าข้อที่ทาง คุณพิธาออกมาพูดเนี่ยตัวศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตุลาการทั้งหมดเก้าท่านเนี่ยท่านมีความเห็นเกี่ยวกับข้อโต้แย้งของคุณพิธายังไงก็เรียกว่าเป็นมุมที่ทางฝั่งก้าวไกลเนี่ยออกมาต่อสู้แต่ว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยทำหน้าที่ยุบพรรคมาก็หลายครั้งแล้ว เฉพาะตัวก้าวไกลเนี่ยก่อนหน้านี้อนาคตใหม่ก็โดนยุบมาแล้วเพราะฉะนั้นมุมที่ก้าวไกลเอามาสู้เนี่ยก็อาจจะเป็นการอธิบายในมุมมองก็คือว่าเป็นการอธิบายแค่เรียกความเชื่อมั่นทางสังคมเรียก ร้องเอ่อความเห็นใจจากทางคนที่เป็นแฟนคลับเท่านั้นแต่ว่าในชั้นของกระบวนการวิธีพิจารณาของศาลเนี่ยเขาก็มีขั้นมีตอนมีระบบมีระเบียบอยู่แล้วเพราะงั้นก็ต้องตามท่านผู้ชมว่าคดีนี้เนี่ยเมื่อคุณพิธาเนี่ยออกมาแถลงแบบนี้ตัวศาลจะว่าอย่างไร แล้วคดีนี้จะใช้ระยะเวลาในการพิจารณาอีกนานมากน้อยขนาดไหนแต่ก็เชื่อว่าไม่นานท่านผู้ชมก็คงจะเห็นหน้าเห็นหลังชัดเจนแต่ว่าคุณพิธาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็บอกว่ามั่นใจนะว่าแม้จะโดนยุบพรรคเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยไปสัมภาษณ์สื่อต่างประเทศว่า อ่อนแรงระยะสั้นแต่ระยะไกลเนี่ยก้าวไกลจะติดเทอร์โบแน่และก็มั่นใจ ว่าสสของก้าวไกลไม่มีงูเห่าไม่มีกรณีที่จะย้ายไปอยู่พรรคอื่นอย่างแน่นอนแกก็ขู่เลยนะคุณพิธาบอกว่าใครไปเนี่ยสอบตกแน่เพราะก่อนหน้านี้มีคนเคยย้ายจากก้าวไกลไปอยู่พรรคอื่นก็สอบตกทุกรายคดีนี้เรียกว่าเป็นคดีสำคัญท่านผู้ชมอาจจะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญของพรรคก้าวไกลเหมือนกันท่านผู้ชมถ้าเกิดถูกยุบพรรคหรือว่าถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้ไปต่อทางการเมือง